ถึงแล้วนะคะ ที่นี่ดอยผาฮี้ อาเมียง เรามาที่ไหนกันคะ
ดอยผาฮีค่ะ
น้องฟ้าอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
หนูหลิว ชุดนี้จัดเต็มมากเลยนะ สวย
คือแบบ
ทีมบ๊ายบายป้าหน่อย ยิ้มด้วยหันมายิ้มเต็มๆ สวัสดีค่ะป้าบ้าง วิวสวยมากเลยนะอ้วน เดี๋ยวมาแล้วเราจะพามาตรงนี้อีก สวยมากหน้าผาแบบวิวสวยมาก ใจ
ไม่ค่อยมีสัญญาณ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากใช่
อร่อยแล้วชาเขียวอร่อยเนาะ
อืม
เมื่อกี้เขาสั่งนะแม่อร่อย นี่คือมุมกาแฟห้อยขานะคะ
กูอะแดปที่อะไรไม่ได้เลย
ห้อยด้วย
ยังไง
แป๊บนึงนะกล้องมันลีลา
จัดกล้องพี่ก่อนก็ได้ ไม่ได้ ถ่ายวิดีโออยู่ไง อันนี้น้องโชกุนก็มานะคะ เรามาที่สูงมาก อันนี้ชื่ออะไรนะ
วงวิน
ฟงหวีนะครับ <laughs> กินอะไรมาล่ะ กินอะไรมา
กินเค้กช็อกโกแลตกับเป๊ปซี่
เค้กเหรอ อืมอืม เอ๊ะ คนพามาไปไหนวะ แม่ไปไหนแล้ววะ
แม่เดินลงไปข้างล่างแล้ว
เหรอ คะ
ไม่กินอะไร
แม่ลงไปนู่นแล้วเหรอ มุมนั่งห้อยขาดื่มกาแฟนะคะ อ้วน วิวสวยมากอ่ะ ต้องมา ถ้าเธอขึ้นมาอีกรอบเราต้องมา สวยมาก ทีม กินเสร็จยัง
ไม่แกตักใส่นี่
แค่นี้ก่อนนะคะ จบทริปนี้ก่อนแป๊บนึง จุด จบจุดนี้ก่อนแป๊บนึง
วันนั้นตัวเอง มันก็เอาน้ำน้ำจอง
เอาที่แม่กดมันไม่หยุดอ่ะ
เอานะฮะ โอเค โอ้โห